ต่างละพ่อว่าจัง มีรอยกระทวายรอย มีคลิปกระทวายคลิปบอกเป็นอย่างเราเด้ออาจจะเริญเจริญอายุวันนะสุขะพละหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ เขาใคร อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรวยใช่ไหม
ครับปู่
ย้อนหลังวันเกิด
ร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงหน้ามาลูกเนาะ เดี๋ยวพ่อจับที่พิจารณาแล้วจะรูดมือแรกจะพารูดนะ
ครับปู่
รูด
รูด
รูดเลยจ้ะปู่
บ่บอกเพราะว่าบ่ทันได้รับค่าย ค่ายว่าถึงมันบ่ค่อยตรงปานใดนะ ไหวพ่อให้ลูกให้ร้านมือโขกมือราบมือโขกมือไม้ชูผูชูคนรำรำด้วยเด้อลูกเด้อขอให้ถูกหวยตอนเย็นทุกคนนะลูกนะ ไอ้พอคือว่าดีใช่ ผู้เฮ็ดบ่เป็นกับมือได้พอเอาก็คือของอีนั่งหลังเฮ็ดบ่เป็นเดี๋ยวพ่อจะจัดให้
วันเกิดย้อนหลังจ้ะ
นอสวาริหนึ่งใช่ไหม
ฝาแฝดจ้ะปู่
คืออุดมนอสอภาวะหนึ่งคือ อุดมเกิดพร้อมกัน
จ้ะภาวนีกับภาวนาจ้ะจ้ะเป็นฝาแฝด
ก็ได้เป็นลูกแฝดว่ะ เป็นลูกแฝดก็ได้ออกเลขเป่าเก่าเก่าเนาะ Happy birthday to you มันสองคนเลย Happy birthday to you คักแน่เนาะ
ย้อนหลังจ้ะปู่เกิดวันที่6
เกิดวันที่6แต่จะย้อนหลังไม่เป็นไร
จ้ะ
ออกแล้วออกอีกได้ก็เหมือนเรื่องนั่นแหละ ขอให้อีนั่งหลังทั้งของมือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพละเฮงเฮงแล้วก็รวยๆมือนี่คือปกติเริ่มมาคูเนาะมือเนาะ มาคูเห็นไหม วันเกิดกันยังเป็นครูภาวินีกับภาวนา นามสกุลชื่ออุบลชื่ออุดมนามกันว่ามันชื่ออุบลนะ ชื่ออุดมนี่พอจะไปเปลี่ยนชื่อแล้วจะไปเปลี่ยนนามสกุลมาค่ะ เอาถือได้ลูกแฝดกูดอกนี่ก็ได้ พอแฝดมันมือแรกมาแม่นแฝดมือแรกนะออกลูกแฝดมือแรกก็ได้ เนาะ สงสัยกูได้ว่าขาดว่า อีร่างหลานพ่อเคยป้องปืนดอกว่าขาดว่าแม่บอก อีนางคำกล่องว่ะ
จ้า
กับนางเข็มนางกล่อง
เข็มพรค่ะ
เข็มพ่อว่ามาเข็มหมวกว่าแม่บอก
<laughs>
อีพอเอ้ยบ่ได้มากกับชงใจมากติดตามอีพอตลอดเวลาว่าค่ะ
จ้า
บ่ได้ฟังเสียงอีพอกินข้าวกับว่าแขบนอนกับบ่หลับอีพอว่าค่ะว่า
แม่น
คือหอจากมาถึงอีพอว่าค่ะไม่เป็นไรในเมื่อมาวันนี้แกต้นบักขามมาให้พอชื่อเมืองเนาะ บักขามต้นหนึ่งมีเก่าทึบหน่วยกินไปหน่วยนึงจะเหลือเท่าไหร่พิจารณาดูนะลูกนะ ลูกร้านมามือหนึ่งอื้อนั่งหลาว่าวันที่16เดือนเป็นแต่16นั่นละพ่อว่าค่ะ
แม่น
วันธรรมดาเดินว่าเป็นขั้น16เดือนเป็นรู้ผัดว่านะ
แม่นจ้ะ จ้า
เอากันคือพ่อถือให้ค่าน้ำมูกน้ำมัน ในเมื่อแกต้นบักขามไงมาให้พ่อนะลูกเนาะ เติมน้ำมูกน้ำมันให้เด้อว่าค่ะเงินกับว่ามือได้พอรอยรอเลยว่าค่ะว่า พ่อได้ต่อขึ้นต่อห้องนะลูกเนาะ พ่อได้คือได้สั่งได้กินได้ทานน้ำเพิ่นเด้อลูกเด้อมือหน่อยคือตามหน่อยหอยน้ำขาดมาเป็นงั้นเด้อลูก
จ้า
บ่ได้ระบุการเงินการค้ำ แล้วแต่จิตใจไผมันแล้วแต่จิตใจลูกหลานอยากคืออยากสั่งเฮาคือเฮาสั่งกับเป็นของเฮาเด้อลูกเด้อ บ่ได้เป็นของผู้อื่นแน่นอนเวลาตายไปการนุ่งพิบาล จะเรียกมาถามทุกคน บ่มีไผรู้ผลบ่มีไผหนีหมดบ่เวียนชีวิต ตายเป็นเหม็นหอมหมดทุกคู่ทุกคนเด้อลูกเด้อถึงวาระหน้าที่ เขาก็จะเรียกชื่อนะ นายเอกชัย เกิดมาทำอะไรบ้างเขาคือถามนะ เคยขาพ่อตีแม่บ่เคยทำบุญน้ำพ่อน้ำแม่เคยเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บ่เขาคือถามก็คือนะ ตอบบาดนึกคิดเท่าเนาะ คิดเท่ามาถึงเกิดขึ้นเลยเฮาเคยทำบ่หรือบ่เคยทำ จะแยกแยะสวรรค์นรกนะลูกนะ ทางเดินคือดีหรือทางเดินขู่ขา ตัวบ่ได้เคยทำบุญหนังบ่นายเอกชัยพวงหูงานเขาก็คือถามจังคือเด้อ เคยตักบาตรบ่ เคยกินเคยทานเคยคุดน้ำบ่กอคาร่าบ่ ผู้รักคนใจบาปหยาบขาเนาะ ตกนรกมุกใหม่มากเขาต้องคือผาขาคือกัน การนุ่งคือบาทก็ นายหามปง เกิดขึ้นมาเคยทำอะไรบ้าง เคยรู้พอว่าการเคยขางัวขาขั้วว่าค่ะ วันหนึ่งนะลูกเปิดกระทั่งแล้วนะ มันมีทางให้เดินนะลูกนะ บางคนหนึ่งละเพิ่งก็เลยว่าให้ลูกร้านเกิดมาเป็นมนุษย์ถึงเวลาได้เป็นมนุษย์แล้ว ได้มาสร้างความดีให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ให้เลือกทางเดินเองแล้วลูกเด้อถึงได้รับได้ดีเพิ่งทางเพิ่งขอมาเฮาคือพิจารณาเอา บ้านเฮือนเฮาก็คือว่าได้เดือดเดือดร้อนใจ ผู้รักคนทุกข์หนัก ก็เพราะกรรมนะลูกกรรมติดตัวมากเหตุจังได้กรรมคือเบาคือบางคือการกินการทานการปฏิบัติตนนะลูกเด้อ มันเบาบางออกมาได้คือกัน แม้นว่ากรรมเฮาร้าย เฮาจะไปสะสมกรรมมา มีแต่เฮาสะสมบุญไว้เพื่อกรรมมันจะได้เบาบางร่างออกไปแล้วลูกเด้อ ช้างรับมือนี่ อีนั่งหรามาวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่7ใช่ไหม
เจ็ดจ้ะปู่
วันที่7เหมือนมือเหมือนเวงเนาะ
จ้า
อีนั่งหราเอาต้มบักขามมาถวายพอก็คือให้ค่าน้ำหมกน้ำมันพ่อได้กลับมาวันที่17น้ำเขาเนาะ
จ้า
เอาตั้งคือพ่อคือให้ค่าน้ำหมกน้ำมันพ่อได้คือได้สั่งเนาะได้สั่งข้าวกูเว้นไปน้ำกันแล้วลูกเด้อบุญร้ายใช้เงาองค์เทพไทยเทว่าท่านตาคุณมหาราชิกาท่านมาปรากฏที่เมืองมนุษย์ให้ลูกร้านได้เสริมได้กราบได้ไหว้ อยากขอร่วมสร้างด้วยต้นมะขามวันนี้พ่อก็เลยให้ค่าน้ำมันไป18 บาทนะลูกนะ พ่อให้ค่าน้ำมันเมื่อบาท18 บาทแล้วลูกเด้อ เพื่อจะได้กลับมาวันที่17กลับมาวันที่17เด้อลูกเด้อ พ่อให้18พ่อให้18 บาทให้ไปต่อ ให้ไปต่อร่มหายใจสำหรับผู้ใดหายใจป่าอยู่ในขณะนี้แล้วลูกเด้อ เพราะฉะนั้นคือพิจารณาเบิ่งนะลูกเนาะ อีนั่งก่อน
จ้าปู่
เมื่อนั้นคือปรึกษาหารือกับว่ามาบังรุงทางว่ามาบังรุงทาง
จ้าปู่
เบิ่งก่อนอันนี้เขาคนไหน
ของหนูของหนูเอกจ้ะปู่
อีนางกองกอยกับบักเสือเอก นายเอกเขาใช้พวงหูงาอีนางวิไลวันกองก่อน ขอคารวะปู่ตา แล้วก็ถูกหวยถามตัวตรงถามรอบกูนะ คือว่าให้มันครบ8 รอบกู
จ้า
เอาก็คือมือนี่พ่อคือให้ครบหลายรอบอยู่นะ
จ้าปู่
นั่นก่อนถือว่าค่ายถึงเนาะ
จ้า
ถือว่าค่ายถึงเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ มือนี่รอบบ่ายใช่ปะ
จ้า
รอบเช้าท่านบ่เนาะบักเสือเตรียมตัว ตอนเช้าว่าคือ
ครับปู่
19 19 19เอาอีกแล้ว19อีก
ก็
อ้าว19เขาก็ขายด้วยล่ะ ร่องกดร่องเบิ่งดูขั้นเขาบ่ขายใช่แล้ว
ครับ
เขาขาย
ขายแล้วถือก็บ่จ้าปู่
ขั้นถือแล้วเขาจ่ายหมดเลย แต่ขั้นเขาบ่ถือนะเขากินเงินเท่านั้น ระวังให้ดีเพิ่งพิจารณาเด้อเลย19ห้ามมันอวยหัวอวยหางกับเบิ่งได้บักเสือ
ครับ
อ้าวบาทนี่คือเอาช่วงบ่ายกินข้าวเที่ยงเนาะ
จ้าปู่
ช่วงบ่ายๆพ่อหิวน่ะนะ
ว่า
รู้จักบ่พ่อหิวพ่อห้องจอกจอกน่ะนะท้องน่ะ เอาจังคือช่วงบ่ายๆค่ายถึงมันเบิ่งกันเด้อ ค่ายอยู่ ค่ายถึงอยู่เนาะช่วงบ่ายๆให้ไปคือตำบักโขมมากินเด้อรู้จักตำบักโขมตำบักฮุงบ่
จ้าปู่
แต่ภาษาไทยเขาเรียกส้มตำ แต่ปู่ตาเรียกตำบักหุ่ง ไปซื้อตำบักหุ่งใส่ปูดองด้วยนะยิ้มนะ
ครับปู่
ช่วงบ่ายๆพอกระเทิงซื้อตำบักหุ่งนอน ตำบักหุ่งขายกี่บาทขายกี่19กี่19ว่าค่ะเขาว่า คือว่าให้มันแปลกชื่อตัวเป็นยังคือเก้า อ้าวมันร่มเก่ามันดีได้เขาว่าจังคือได้ยืม
ครับปู่
เอา79แล้วลูกเด้อ ส้มตำ79แล้วกับพ่อเอาข้าวปุ้นกินน้ำได้ข้าวปุ้นว่าค่ะ ข้าวปุ้นเอาจักบาทถูกจักบ่อื้อน้ำก้อน
จักบาทจ้าปู่
11 บาท
11 บาท
โอ้ยหูจักบ่บาทจะ11เป็นยังจัง11กับ79ร่มโตบ่ยืม
<chuckles>
ถึงบ่แม่ค้าได้เงินง่ายบ่
ครับปู่
79บวกกับ11เป็นเท่าไหร่
80
ไม่ใช่เป็น90
<laughs>
ถูกต้องไหม
90จ้ะปู่
น่าเห็นไหม นี่หลัก11กับ79มาร่วมกันเข้า
บ่ค่ะ
เลยพอดีไหม
จ้า
พอดีมากไหม
97
พอดีว่ะ
จ้าปู่
อันนั้นก็แล้วแต่คือพึ่งพิจารณาแล้วลูกเด้อ อ่ะ นั่งก็สิได้อีกหารอบคุณดับมือ
สาธุจ้าปู่
อ่ะได้ดอกบักเชื้อ
ครับปู่
จะไปคือหลวงคือร้ายแล้วเด้อคือเรื่อง
ครับ
บ่มันคือข่าคือร้าย จะไปคือร้ายคือร้ายมันบ่ได้เงิน
ซื้อ100ตัวว่ายังบ่ถืออยู่ปู่
จะไปปึกป่านนั้นคือเรื่องมันปึกมาหนา บอกบักหัวรันรานเลย คือเรียกค่าของมันเอาอย่างมาเปิดกำไรแต่พอเบิ่งเลย พ่อก็นั่งหัวขวางมันเลย ป่าเขาหัวรานว่ามันคือหัวแหลมมันบ่เหมือนมันรานคือหรือว่ารานหัวขี้เกียจเด้อว่า ร้านแข็งร้านแรงมาเรื่องหัวขี้เกียจมา
ครับปู่
มันว่าไม่หัวแหลมเลย เพี้ยขาถอดของบักใช้เลยจะไปเคลียร์ไหนเด้อ เคลียร์พอเคลียร์พอ จังได้จังไปคือจังค่ะคือ ให้จังได้ว่าสิได้น้ำบ้านน้ำเมืองเขา บ้านเมืองเขาได้เป็นแสนเป็นล้านแต่เขาได้200 ให้จังไหนกับว่าถือเสียค่า
ว่าจะรู้
บอกแล้วหัวคือเอือดเอ้ยว่าจะเอือด มาคือร่างนะเด้อ ฟังพอหรือว่าเกินของตัวเขาเลย ไปคืออีนักหมากมาก เร็วๆนี่ก็เอาทำไมทึบเก้า ใครอยากได้ของตัวก็กลับหัวลงทำมันก็ไม่แค่นี้ก็ไม่คือนักหมากมาก มันคืองานอึ้งนั้นก็ดอกกระเรียกคือ เด็กเขาไม่ร้อยตัวไปคือ111ตัวพุ่นนะ
น่าสิเป็น
มันก็เกินไปว่าทางเดิม
ครับปู่
บ้านเมืองเขาถือแต่เขาว่าถือเรื่องโลกว่าค่ะอันนี้ถ้าถือมันออกเรื่องโลกว่าค่ะ เป็นไปเนาะ อันนี้อีนางสิริมนต์ภาระเดช ขอร่วมถวายร่วมข้างหอยแขนไปเด้อพอเด้อกับแม่คู่อามือโขกมือราบมือโขกมือหมาอายุวันนะสุขะภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ ปล่อยกันหน่อยเนาะ